ท่านดูละอองผงผุดดิครับ นะละอองผงผุดอยู่ในตลับครับไม่เคยออกเลยท่านดูลูกตาสองข้างเลยครับ นะท่านดูลูกตานะฮะ พระแท้ๆนะฮะช่างกษัตริย์นะฮะ ช่างระดับกษัตริย์นะฮะท่านดูเนี่ย ท่านดูผงโลหะเลยครับ นะแล้วก็เป็นเส้นนะถ้าดูเส้นนะเต็มหน้าจอมือถือเลยถ้าดูเส้นนะฮะ แล้วถ้าเมื่อท่านพบเส้นแล้วท่านจะเห็นเป็นยันนะฮะ ยันนี่บนเหล็กจานเนี่ยท่านดูนะหัวจิกบนหน้าผากตอเต่านะฮะ ตอเต่าลากยาวนะฮะ แล้วหัวจิกแรกอยู่นี่ฮะหัวจิกแรกนะอยู่นี่นะฮะ สระเอตอเต่านะหัวจิกเหมือนลายมือสมเด็จพระอาจารย์โตนะท่านดูเลย ท่านดูเลยหัวจิกนะฮะแล้วก็ลูกตาอยู่นี้ท่านดูนะฮะ นะดูลูกตาท่านสวยมากเลยท่านดูนะครับ นะฮะว่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีนี่นาทีกว่าๆแล้ว นาทีหนึ่งจุดศูนย์แปดศูนย์เก้าท่านดูปากเลยครับ นะไม่เคยออกจากตลับเลยนะเนี่ยยันยันโตตรงนี้นะฮะ ยันโตนะฮะตรงนี้นะฮะตอเต่านะฮะตอเอตอเต่านะฮะคล้ายโตนะฮะ แล้วตรงนี้ตรงโลนะฮะยอหญิงนะยอหญิงยาวๆม้วนท่านดูนะ เป็นเส้นม้วนเนี่ยมามามุมนี้เลยท่านดูนะเขาม้วนนะ เดี๋ยวเขาจะมีเส้นตรงนี้นะฮะยันเป็นแถวนะยันใหญ่นะเนี่ยท่านดูยันเลยครับ เนี่ยยันใหญ่ครับท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูยันใหญ่ครับ นะหน้าจอนะฮะยันใหญ่นะฮะ เนี่ยไม่เคยออกจากตลับเลยนะฮะท่านดูนะฮะ อยู่แต่ในตลับมันไม่ได้จะแกะทำไมฮะท่านดูนะฮะ ไม่เคยมาสัมผัสนะฮะแต่ละองค์นี่ลังนี่นะแกะมานี่พระติดกระยางนะฮะ ไม่ไม่เท่าพระติดกระยางนะยางติดกระขอบอีกนะเหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอีกหลายองค์นะเป็นแบบนี้นะ ถ้าแกะมาดูนะฮะ ยิ่งโลหะยิ่งติดนะผงยัง ไม่ไม่ติดเท่าไหร่ท่านดูนะ ท่านดูความงามท่านดูลูกตาท่านเนี่ย ท่านดูเห็นเม็ดผงฮะแถวบริเวณลูกตาท่านทั้งองค์ผงก็ต้องผุด ผุดขึ้นจากภายในนะขึ้นมาสู่ข้างนอกนะไม่ได้ฝังจมเหมือนเทปูนเหมือนผงสมเด็จผงสร้างเหมือนกันหมดครับ พอได้ผงหัวกะทิมาก็ นะมาใส่นะฮะใส่เนี่ยยุค ต้นๆเนี่ยจะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะ ทองเหลืองมาทีหลังท่านดูนะฮะ สวยครับท่านดูนะสวยมากเลยท่านยันทั้งองค์เลยเนี่ยท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูเลยรอเรือตรงนี้นะรอเรือนะตรงนี้นะท่านดูนะ นี่ตรงมือสมาธิเนี่ยรอเรือท่าน นะครับรอเรือนะ นี่คือพระแท้ๆท่านดูเม็ดผงปูขึ้นมาเลยนะ แล้วปลอมก็ทำเม็ดผงแต่เขาจมเหมือนเหมือนเหมือนเทปูนซีเมนต์นะท่านดูนะฮะ เนี่ยดังมากนะฮะ เนี่ยคนคนคนเขาเรียก นักเสี่ยงโชคนะเขาจะแขวนกันนะนักเสี่ยงโชคนักผจญภัยนะฮะ ไปหลายๆจังหวัดเขาจะแขวนกันนะนักเล่นนะนักเล่นเขาบอกว่า วงการเล่นก็ต้องต้องแขวนพระมเหสวนนะนักเล่นนะท่านดูเลยท่านดูเส้นกากบาทตรงหน้าเลยครับ แล้วท่านดูนะฮะ นี่พระกรุนะฮะพระกรุนะท่านดูเลยยันเต็มหน้าท่านท่านดูตรงหน้าผากเลยครับ แล้วท่านดูเม็ดผงผุดบนเส้นจานยันท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะครับ เราเห็นไปพร้อมกันนะไม่ถึงนาทีก็จะไปสะสี่เกือบสี่นาทีแล้วท่านดูเลย ท่านดูนะฮะท่านท่านดูท่านดูนะฮะรอยรอยเหล็กจานเนี่ย เนี่ยตวัดเมื่อสมัยก่อนเนี่ยท่านดูนะฮะ เนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะยันเนี่ยเนี่ยเนี่ยยันเนี่ยเนี่ยตรงกลางจอท่านดูนะ ยันเป็นแถวเลยนะแถวนอนนะท่านดูนะ ยันท่านซ้อนๆกันนะท่านดูนะฮะ นี่ท่านดูนะท่านท่านดูยันเนี่ยตรงนี้ท่านท่านดูนะ นะครับท่านดูยันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นรอเรือนะตำแหน่งรอเรือนะยันวิ นะวิชัยก็ดีกอดพระพุทธองค์เลยท่านดูนะ แล้วส่วนว่าจะเป็นปลายรอเรือท่านดูนะฮะ นะครับท่านดูนะฮะท่านดูยันนะฮะ แล้วท่านดูเรือมเหสวนท่านดูหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านดูอีกหน้านะฮะ ไหนๆเกินนาทีแล้วท่านดูอีกหน้านะท่านท่านดูนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ท่านดูนะดูดูแล้วท่านดูอีกหน้าสวยกิบเลยท่านดูเนี่ย นี่เม็ดผงนี่กระเด็นออกมาเลยนะฮะไม่ไม่ได้หยิบด้วยซ้ำ นะครับท่านดูนะฮะท่านดูหน้าท่านเลยฮะ ท่านดูหน้าเลยท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะดูหน้าท่านดูนะดูหน้าดูตาท่านดู ดูเขาขดเขารัดแต่ท่านดูนะดูข้าแป้งผุดขึ้นมาจากเส้นจานยันผงนะ ผงผุดขึ้นมาเนี่ย นะครับองค์จริงเสียงจริงนะท่านดูนะฮะ นะครับองค์จริงเสียงจริงไม่เคยออกจากตลับเลยนะท่านดูนะ ท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูไหนๆก็หมุนแล้วนะฮะเนี่ยหมุนให้ท่านดูนี่นี่นี่หน้าแรกนะหน้าแรกหน้าใหญ่นะท่านดู ใหญ่นะท่านดูนะ เหมือนพระเลี่ยงอ่ะนะ ศีรษะขึ้นไปที่สูงใส่หมวกยาวนะท่านดูนะฮะ เหมือนพระเลี่ยงลำพูนนะที่ขุดมือนะท่านนะ หน้ายาวๆไงศิลปะเราศึกษาศิลปะกันนะ ท่านดูนะฮะอีกหน้าสวยกิบเลยนะ แล้วมึงนี่ดูนะเอากล้องส่องโอ้โหเดี๋ยวดูพร้อมกันดีกว่า ท่านดูหน้าท่านเนี่ยสวยกิบเลยท่านดูนะ ท่านดูหน้านี้เนี่ย สวยกิบเลยเนี่ย ท่านดูดิครับดูเนื้อท่านดิฮะ ดูชินเงินท่านดูชินเงินเนี่ยท่านชินเงินอะไรไม่ทราบผสมกันอุตลุดนะท่านเนี่ย ผงผุดขึ้นมาตรงตรงซอกแล้วก็แลท่านดูเนี่ย แล้วกล้องก็ไปส่องนะมันรู้มันนี่อะไรหล่น ไม่รู้อะไรหล่นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ท่านเรามาดูหน้าพระแท้ดีกว่านะเราศึกษาพระแท้กันนะพระมียันทุกองค์นะฮะ มีทุกองค์นะเราเราสร้างบุญถึงพ่อแม่นะเราไม่โกหกสร้างบาปสร้างบุญผิด ท่านดูหน้าท่านเนี่ย ท่านดูหน้าท่านเนี่ยสวยจริงๆท่านดูนะฮะ แล้วจะมีหลายหน้าท่านดูดีๆนะ ท่านดูปากท่านยื่นออกมาเลยท่านดูนะฮะ นี่ดูปากท่านลอยยื่นออกมาเลยท่านดูนะ โอ้โหท่านดูเลย แล้วท่านเห็นนะฮะเสี้ยนไม้นะฮะบล็อกไม้เสี้ยนไม้นะฮะ เส้นยันยันผงวุ้นผุดบนเส้นจานยันปลานะท่านดูนะฮะหดรัดยุบท่านดูก็เขาหดรัดยุบแล้วดูยันตรงหน้าผากเลยครับยันโตครับ นะยันคะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันฮะ ตำแหน่งเดียวกันยันคะจะอยู่ข้างบนแล้วก็มายันโตท่านดูยันโต นะครับต่อเต่าท่านเอต่อเต่านะวอแหวนติดนะฮะยันโตท่านดูนะ แล้วมายันโลเนี่ยเหมือนยอหญิงนะแล้วอ้วน มีเส้นนะท่านดูเส้นวิ่งแถวคอนะยาวๆท่านดูวิ่งมานี่เห็นไหม ท่านดูเส้นเนี่ยทุกองค์วิ่งมานี่หมดเลยบางหลวงทัดนะหลวงพ่อทาหลวงนี่ก็ทัดมากท่านดูเนี่ยวิ่งนะท่านดูพระกรุท่านดู แล้วท่านดูนะท่านท่านดูนะฮะผงผุดท่านดูที่ตาท่านนี่ฮะ พระแท้จะดูที่ตานะท่านดูตาท่านเนี่ยแล้วก็ทั้งกษัตริย์แล้วอ้าปากนี่ทรงพระเมตตาเลยนะท่านดูเนี่ย สมเด็จองค์ก่อนนะท่านท่านดูให้ดีๆจมูกยิ่งกับบางชมพู่เบลอนะฮะ เนื้อเหมือนฟักทองเหมือน ผงจัดนะองค์นั้นท่านดูองค์นี้ท่านท่านดูนะฮะท่านท่านดูผงนี่ผุดวิ่งมาจากลูกตาข้างบนลงมาผ่านลูกตาท่านดูนะฮะ มือไม่ไม่โดนเลยนะฮะไม่ไม่เคยโดนอากาศข้างนอกท่านดูผงก็ผุด วิ่งเป็นสายสายฝนเลยท่านดูนะจะเป็นเม็ดเล็กๆท่านดูนะ นี่ท่านดูนะฮะ เราเห็นไปพร้อมกันนะเห็นยันขนขนแมวขนรูจมูกเห็นหมดครับ นะเห็นแม้กระทั่งผงผุดผ่านลูกตาสองข้างท่านดูเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแท้ตาเปล่าเลยท่านดูนะ แล้วเราศึกษากันนะไม่ต้องไปถามใครนะฮะเนี่ยเราไม่พระเราไม่เหมือนในหนังสือนะ พระเราเป็นแบบนี้นะสวยจริงๆท่านดูเลยฮะ โอ้โห หน้านี่สวยท่านดูท่านดูหน้านี้ดิครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูสองหน้านะท่านดูหน้านี้นะฮะ ท่านดูหน้านี้นะเห็นไหม ท่านดูนะฮะหน้าไม่มียังจมูกนี่ยันขึ้นเลยท่านดูนะฮะ ท่านดูเขาหดยุบรัดสะบัดผิวแม่พิมพ์บล็อกไม้เส้นวิ่งท่านดูเส้นเนี่ยท่านท่านดูเส้นวิ่งนะครับ นะเส้นไปร้อยเส้นนะท่านดูนะฮะ นะท่านดูเส้นวิ่งนะท่านท่านดูตุ๊กตาสองลูกตากลมดิกนะจมูกมีเหล็กจานผ่านไปนิดนึงนะ นะท่านดูจมูกนะไม่รอยเหล็กจานตัดนิดนึงนะ เราดูรอยเหล็กจานก็ได้นะท่านดูในรอยเหล็กจานนั่นนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้สังกติในรอยเหล็กจานกดยันอุนะนะมะอะอุนะดินน้ำลมไฟก็มะอะอุ ก็เพิ่มนะลงไปนะนะมหาเฮงนะ ท่านดูหน้าท่านเนี่ยท่านดูหน้าเนี่ยเนี่ยตัดกลางองค์เนี่ยเห็นไหมตัดตรงปากนะฮะ เส้นแนวนอนนะท่านดูตัดทั้งองค์ครับดูให้ดีๆยิ่งดูยิ่งนานยิ่งเห็นนะศึกษานะศึกษาแล้วจะดูเป็นทุกกลูนะ เราดูแค่นี้ไม่ต้องไปดูเนี่ยไม่ต้องดูขอบข้องขอบข้างหรอกเนี่ยตรงนี้แท้แล้วเนี่ยเราเรามีแค่เนี้ยเรามีชิ้นแค่เนี้ยเรารู้ว่าแท้กัน โอ้สวยจริงๆท่านดูเนี่ยเม็ดผงผุดที่ปากเพราะอะไร เพราะว่า ลายมือฤาษีจานยัน นะเก้าเส้นแปดยันนะผ่านปากท่านดูเนี่ย นี่มีหมดนะฮะเม็ดทองคำเม็ดอะไรแล้วผสมทองคำเยอะผิวทั้งจัดอย่างเงี้ยนะ ยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นนี่นะท่านท่านดูผ้านี่ หกร้อยปีได้ท่านดูนะท่านดูเม็ดผงตรงหน้านะครับ นะขนแมวยังเห็นเลยแต่ว่าแต่ขนเห็นหมดเลยครับ ทัดนะครับนะกล้องมือถือนะ เนี่ยใช้กล้องมือถือนะวง อันละหกพันบาทตรงนี้นะ ทัดขนาดนี้ท่านดูนะ นะครับทัดนะฮะท่านดูนะท่านดูหน้านี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกไปดูอีกหน้านะท่านดูนะ สวยมากเลยท่านดูนะครับ โอ้โหนี่ข้อมูลยังสิบเอ็ดนาทีแล้ว โอ้โหท่านดูนะ ท่านดูหน้านี้นะครับ นะท่านดูหน้านี้เนี่ยหน้าก็เนี่ยท่านดูเนี่ยหน้าใหญ่นะท่านดูเนี่ย หน้าใหญ่เบ้อเลยท่านดูนะ นะครบสูตรนะฮะท่านดูหมวกท่านเนี่ยหมวกก็โอ้โหตรงไหนเนี่ย นะบายนมั้งเนี่ยนะท่านดูนะ ท่านดูนะนี่ทั้งองค์เลยนะฮะของแท้นะของแท้เป็นอย่างนี้นะฮะ ท่านดูนะยันทั้งองค์นะผงผุดทั้งนั้นเลยนะครับ อือหือ เนี่ย เราแท้เราแท้อย่างเนี้ยพระมียันทุกองค์เลยนะครับท่านท่านดูยันเนี่ย เนี่ยตรงพื้นที่ต่ำๆนะท่านดูข้างหลังพื้นข้างหลังนั่นนะ เส้นยันวิ่ง เรารู้ได้จากเม็ดผงผุดขึ้นมาบนเป็นเส้นวิ่งนะท่านดูนะ ครับดูนะสวยนะหน้าอย่างนี้นะ หน้าอย่างนี้นะหน้าเขามีหลายหน้าท่านดูนะ เนี่ยพลิกดีๆหน้ามีหลายหน้าท่านดูนะ เดี๋ยวเข้าแสงเนี่ยท่านดูหน้าท่านเนี่ย เห็นไปพร้อมกันนะฮะ พอเจอมาหลายองค์แบบเนี้ยหน้าเหมือนหน้าเหมือนองค์พรหมมั่งหน้าสี่หน้ามั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายนะท่านดูหน้านั่นเนี่ย ท่านดูหน้าเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย นะครับโอ้โหไม่ไม่สามารถจะบอกเนื้อวิเศษครับ นะสมัยก่อนสร้างตะกั่วเอาเงินใส่เอาทองแดงใส่เอาสังกะสีใส่ใส่จน เหมือนกริ่งวัตถุทัศน์นะมาสร้างเลียนแบบท่านนะท่านดูนะเพราะฤาษีสร้างนะดูนะกษัตริย์ยุคก่อนนะท่านดูนะ สวยนะครับ